พยายามมาเยอะแล้ว พิสูจน์มาเยอะแล้ว ถ้าไม่อยากพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ไม่จำเป็นละครับ เพราะเราดีพอมาเสมอ ถ้าวันนี้เหนื่อยนอนพักนะ อย่าลืมว่ามันคือวันที่ไม่ดี ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่ดีนะครับ
ความทุกข์กับความสุขจริงๆมันเป็นของคู่กันนะคะ เปิดใจเลย ทุกข์ก็ทุกข์ฉันจะไม่กลัวเธอ แล้วก็ไปหาให้เจอว่า เอ๊ะ เหตุของความทุกข์ของเรามันคืออะไร
ถ้าเราได้มาดูสื่อต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะ ดูแนวทางของคนอื่นๆที่เขาก็มีความทุกข์เหมือนเรา ดูแล้วก็พยายามคิดว่าเราจะออกจากทุกข์นั้นได้ยังไง ดีกว่าไปเสพอะไรที่ทำให้เราทุกข์หนักกว่าเดิม
พร้อมหรือยังคะที่จะมา connect กับหัวใจแล้วไปเรียนรู้ด้านของสุขภาวะทางปัญญาด้วยกันค่ะ งานมหกรรมพบเพื่อนใจ Soul Connect Fest ค่ะ เราก็มาถึงนิทรรศการ Soul of a Worm นะคะ เป็นภูเขาที่เราขึ้นไปค้นหาความหมายขึ้นไปหาเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ขึ้นไปหาคำตอบว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โดยเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยเป็นหนอนตัวหนึ่งที่มีความหลากหลายนะคะ มีความสุขความทุกข์ที่แตกต่างกัน ลองปีนขึ้นไปค้นหาความจริงความหมายและคุณค่าของชีวิตในนิทรรศการ Soul of Worm ค่ะ การพัฒนาสุขภาวะทางปัญญาเนี่ยเชื่อมโยงและเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างสุขภาวะมิติอื่น ๆทำให้เรามีศักยภาพในการที่เราฟังเสียงหรือว่าเข้าใจเสียงภายในเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง แล้วก็เข้าใจผู้อื่นค่ะ รับฟังผู้อื่น เข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง ก็เป็นการ connect กับผู้อื่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโลกของธรรมชาติของสังคม ตอนนี้เรามาอยู่ที่นิทรรศการ Memory of Smell ค่ะ กลิ่นและความทรงจำที่หายไปนะคะ มาเชื่อมโยงกลิ่นกับความทรงจำที่ปลุกชีวิตของเราให้มีความรู้สึกตื่นตัวมีชีวิตชีวา แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมีอีกบูธค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่แค่ส่วนน้อยนะคะ เดี๋ยวมีอีก ห้าสิบ กิจกรรมไปดูกันค่ะ แจกันมนุษย์ค่ะ คอนเซปต์ก็คือเราทุกคนต่างงดงามแล้วก็เบ่งบานในตัวเองนะคะ เราก็จะเอาดอกไม้นี้ไปปักในแจกันต่างๆ แล้วก็จะรู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวเราอยู่ท่ามกลางความหลากหลายความงดงามที่หลากหลายค่ะ
ทุกวันนี้บางทีคนเนาะอยากจะมีเพื่อนที่เป็นผู้รับฟังที่ดี หรือเป็นผู้เพื่อนที่สามารถจะชี้ทางของการที่จะออกจากทุกข์ได้ ขอบคุณสสสมาก ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่จัดงาน Soul Connect นี้ขึ้นนะคะ
ในสังคมในคนสมัยนี้อาจจะไม่ได้มีแค่การส่งเสริมสุขภาพทางร่างกายด้านเดียว แต่ว่าแบบเออมันมีทางด้านจิตใจทางด้านปัญญาที่เราแบบอาจจะมองข้ามไป
สสส ค่ะ และภาคีเครือข่ายมีความยินดีมากๆเลยค่ะ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการที่จะเปิดพื้นที่ในการเรียนรู้ด้านของสุขภาวะทางปัญญาหรือ Spiritual Health ให้กับผู้คนที่มากมายแตกต่างหลากหลายในสังคมให้เข้ามามีประสบการณ์ตรง แล้วก็พัฒนาความมั่นคงภายในความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ เพื่อที่จะตั้งรับกับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเป็นสังคมแห่งสุขภาวะในอนาคตค่ะ
วันนี้คุณ connect กับตัวเองแล้วหรือยัง?